เสื้อชีฟองรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นชีฟองเทคนิคพิเศษนะคะ เป็นงานปักรุ่นนี้นะคะก็คือเราเนี่ยจะนำผ้านะคะ ลูกค้าเป็นผ้าชีฟอง texture เนื้อทรายนะคะ ไปปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้คือเราทำผ้าขึ้นใหม่ทั้งผืนนะคะ เป็นเทคนิคการปัก แล้วก็ทอฉลุแบบนี้เลยทั้งตัวนะคะ รุ่นนี้เราจะใช้ความปักแบบ tone on tone ให้มีความหรูมีดูแพงนะ ก็คือด้ายเนี่ยเขาจะมีความเงานะคะ ตัดกับความ matte ของผ้าพื้นชีฟองจะ diff กันสวยมาก ดูแบบว่ามีเทคนิคแต่ว่าลายจะไม่ได้ตะโกนโดดเกินนะคะ ลูกค้าคือหยิบออกมาใส่เรื่อยๆ แล้วก็ match ง่ายดูหรูนะ มาทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีแบบครีมอมส้มนะคะ สีชมพูปูนแบบกะปินิดๆนะ แล้วก็สีที่ออยใส่อยู่เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ รุ่นนี้ทำมาเป็นทรงคอวีนะคะ ก็คือจะมีขอบคอ แบบนี้นะคะ